อะไรยัง สวัสดีครับ
ยังยังยัง ดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรครับพี่
เป็นเกม
Kamen Rider Super Climax Heroes ครับ ก็
อ๋อ
น้องๆถามว่าหายไปไหนมานานก็คือคอมพังนะ เออบอกเขา
คอมพังครับผม
แบบเล่นอะไรไม่ได้เลย เล่นได้แค่เกมเดียวครับ
เล่นเล่นได้เล่นเกมเดียวครับเป้
ผมไปโหลดแล้วลงอะไรสักอย่างอะไวรัสมันเข้าแล้วอะไรสักอย่างเล่นอะไรไม่ได้เลยแบบไอ้เพิ่งแบบทำให้เพื่อนมาแก้ให้นะครับเนี่ยเพื่อนคนนี้นะครับใครจำเพื่อนคนนี้ได้บ้างครับสมัยเล่นเกมบอลด้วยกันนะจำได้ตั้งแต่สมัยนาซึมะเลเวนโกครับโอ้ตั้งแต่หลายปีกว่าแล้วใช่ไหม
ใช่พี่กว่า
ใช่นี่จะมาเล่นคอนเทนต์อะไรเพื่อน
มาเด็ด
นี่จะมาเล่นอ่ามาเรเดอร์ที่ได้ชอบนะครับเอาแบบที่ชอบ
มามาได้เลยที่มาได้เลยที่ชอบเล่น
เออเราเราสองคนจะสลับกันเล่นนะแล้ว
ประมาณประมาณสามสี่ตาครับ
เออบ้านสามสี่ตาแล้วเออแบบให้หายคิดถึงกันหน่อยนะลงให้หายคิดถึงกันหน่อย
ครับผม ครับ
ไปเลยเพื่อนเอาตัวไหน
อ่าจัดไปเพื่อน
จัดไปเพื่อนตัวไหนเพื่อนผมก็ไม่ค่อยเอ่อดู
โอเค
Kamen Rider สักเท่าไหร่นะส
อ่า
ส่วนมากจะดูแต่อุลตร้าแมนนะอันนี้พวกรุ่นแบบสมัยก่อนรุ่นพ่อเราเลยนะเพื่อน
จะดู
เอาตัวไหนอุ้ย วี สาม เอาเรื่อง <laughs> เพื่อนเล่น วี สาม ว่ะแล้วอยู่ในระหว่างวี
ก็ชอบ
สาม เจอกับเอ่อ Kamen Rider Black นะครับ
ครับ ไม่ไม่ได้เรียกแบ็คครับ
ไป มาดูเพื่อนผมว่าเล่นครั้งแรกจะเป็นยังไงครับแต่ผมก็ สอนมันบางบางปุ่มแล้วนะ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหโอ้โห
อืม
อือ เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเพื่อนมันจะกดตรงนู้นจะกดตรงนู้นมันจะไป เออ เออ อุ้ยหลบสวย โอ้ถ้าไม่ตายมาได้ครับจังหวะนี้เพื่อนผมจะกดถ้าไม่ตายเป็นหรือเปล่าครับมาดูกัน กดเป็นไหมครับกดเป็นไหมครับถ้าไม่ตายครับเอาแล้ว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 จะกดเป็นไหมโอ้โหไปเรียกเพื่อนมาครับไม่กดถ้าไม่ตายครับจังหวะนี้
ไม่เอาครับผมไม่เรียกครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ perfect ครับโอ้โหแบบ
perfect ไปเลยเพื่อนจุดเปยหลบว่าหลบว่าเก่งอ่ะ
เฮ้ยเออหลบ เออเอาดิเอาเรื่อง
มึงเก่งอ่ะ
เออโอ้เพื่อนผม
เก่งอ่ะ
กำลังกำลังมันครับตอนนี้อินแล้ว
ครับ ครับผมมาแล้ว
เอาเรื่อง
เข้ามาดิเข้ามา
สวยตอนนี้ถ้าไม่ตายเพื่อนเต็มแล้วนะ
ครับ
เออสามารถกดถ้าไม่ตายได้นะครับเอออย่ากดตรงนู้นมันจะไปเพื่อน เอออ่ะกดถ้าไม่ตายได้ กดได้ไหมโอ้สวย
มาแล้วผมโอ้ยกันได้เฮียเฮียกันได้อีกแต่
โอ้โหกันได้มันกันได้โอ้โห ยังไม่ได้เห็นถ้าไม่ตาย วีสาม
อ่ะ
เลยกดชาร์จได้นะเพื่อนกดชาร์จได้
ใช่ ครับ
แล้วแต่เพื่อนนะโอ้โหเพื่อนจบเลยครับเพื่อนไม่ใช่ถ้าไม่ตายครับโอ้โห
ไม่ใช้เลยครับจะไป
กดไม่เป็นใช่ไหมครับ กดเป็นกดเป็นกด
กดกดกดยากครับ
กดยากแล้วครับโอเค
กดยากครับ
เอาครับต่อไปเป็นตาผมนะครับตาผมผมจะเล่นเอ่อตัวที่ผมชอบนะก็นี่ครับพีดีเคนะฮะเอาร่างไหนดีวะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเลือกช่วยเลือกหน่อยเนี่ยร่างไหนดีวะร่างสุดยอดเลยใช่ไหมเอาร่างร่างสุดยอดไปเลยก็ได้อะโอเคเจอตัวไหนดีสุ่มเอาเนาะโอเคอุ้ยตัวอะไรเนี่ยกูไม่รู้จักสักตัวเลยเพื่อนโอเคเราจะสุ่มเอาครับมา
สุ่มดีกว่ามันเล่นกันดีกว่า
ใช่นะฮะ ก็ดีใจครับที่ได้มาเล่นเกมกับเพื่อนอีกรอบหนึ่งครับในรอบหนึ่งปีใช่ไหมเพื่อน
หนึ่งปีครับ
ปีกับปีสองปีนะ
ปีสองปีครับ
เกือบเกือบสองปีอ่ะเออ
ครับ
ก็ไม่ได้เจอกันนานครับ
แต่เป็นเพื่อนกันมาสิบปีครับ
ใช่เป็นเพื่อนกันมาสิบปีแล้วต้องมาใกล้ๆไหมมาใกล้
สิบกว่าปีนะครับผมเป็นเพื่อนกันมาครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
<laughs> โอ้โหเอาเรื่องครับเอาเรื่อง
ตั้งแต่เป็นเทนนิสันครับ
เอ้ยเออสมัยก่อนดูเบนเทนด้วยกันนะ
เป็นเทนนิสันครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
อันนี้เรามามาย้อนรอยครับย้อนรอยใช่ไหมเราย้อนรอยตอนเด็กอะ
ย้อนหน่อยใช่ ตอนเด็กเลยครับ
โอ้โหเอาเรื่องอืม
มาครับ
ดีเคทคอมพีทแบบโอ้โห
โอ้โห ฮ้ย
แรงจัด
แรงจริง
มาเล่นเล่นนานแล้วคิดถึงอะ
เฮ้ย
มาเล่นนานแล้วคิดถึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเรื่อง
นะสุดยอดเลยอุ้ยแรง จะตายแล้วจะตายแล้ว
ปิดฉากด้วยถ้าไม่ตาย นี
เอ่อ
พี่ดีเคครับเด็กเส้นเด็กเส้นของช่องช่องผมนะเนี่ยเด็กเด็กเส้นของช่อง
อ๋อ
NTP ครับ มา โอ้มันออกไปนอกโลกเลยว่ะเพื่อนมึงว่ารอดปะ
ไม่รอดเพื่อนไม่รอดแล้ว
ไม่รอดเหรอ โอ้โห
มาขนาดนี้เลย
เออก็จ่อนี่แน
อันโอ้ไม่ว่าหร่อก
ขอเป็นร่างนี้ละกัน
ตายได้
โอ้แป๊บแป๊บแป๊บขอแปลงร่างหน่อย
ครับ
นี่เออเออโคตรชอบ ในเกมน่ะชอบในเกมอ่ะ
อืม
แม่งโคตรเก่งอ่ะนี่นี่เด็กเส้นโอ้โหดูฟันแป๊บเดียวแตกแล้ว
แต่ว่านะ
อุ้ยกันได้ขออีกทีโอ้โหลอยลอยลอย ปิดฉากโดยท่าไม่ตายโอ้โหกูโดนแทงไอ้เหี้ยกูปิดฉากไม่ได้กูโดนมันแทงเออ อุ้ยไอ้เหี้ยรางคอมพีทแม่งโดน นี่ อุ้ยอุ้ยโอ้ยไม่ใช้แม่งหรอกถ้าไม่ตายแม่งตายซะเคยเห็นนะวาก มึงจะวากมึงคอยดูนะมึงวากให้มึงดูนะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะวางมันกันนะเฮีย
<laughs>
กูเป็นตุกกะโหลกไอ้สัส
เออสเกลนะครับแม่งตัวนี้แม่งเท่อยู่นะทำไปเล่นไปใช่ใช่
ครับผม เท่ครับเท่ครับไปเลยครับ
เจอมันชื่ออะไรวะกูจำมันไม่ได้อะ
อืมหัวกะโหลกนิ่งเหมือนกันนะเนี่ยหัวกะโหลกมาเลยดี
ไป ไม่ใช้ปืนด้วยเอาเรื่องเออเออ กูอ่านไหนกูอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษมึงตัวเล็กจัด กิวอ่ะมันอ่านว่ากิวใช่ไหม Kamen Rider กิวใช่ไหม
อ่าก็ไม่ได้เดอร์กิวอ่ะเพื่อน
ไอตาไอตัวเขียวอ่ะน่าจะมาได้ด้วยกิวนะ
เอาอะไร เอาอะไรเพื่อน
ตัวจีลอยเออใส่แล้วว่าเพื่อนตัวนี้ เออเอาเรื่องอุ้ยอุ้ยเออเออ เอาไงเพื่อนเออเพื่อนเอาเรื่องเฮ้ยถ้าไม่ตายเต็มแล้วโอ้กดไม่ได้ครับมันมันติดสถานะใช้พลังอยู่
อืม
โอเคเพื่อนสามารถชาร์จใหม่ได้นะถ้าจะใช้ถ้าไม่ตายอ่ะสามารถชาร์จใหม่ได้
อืม ได้เพื่อนได้
อือหือเอาสปรินเลยเพื่อน
ได้เพื่อน ได้เพื่อน
อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเรื่อง เอ้ย โอ้โหมันกิ้งหลบอ่ะอุ้ยโดนลอยหลังแล้วเพื่อนอู้
ได้เพื่อน
เอาเรื่องเอาเรื่อง ถ้าไม่ตายเกือบเต็มแล้วเพื่อนต่อยอีกหมัดหนึ่งถ้าไม่ตายเต็มแล้ววิ่งไปใส่เลยครับ กดแล้วถ้าไม่ตายกดไหมกดถ้าไม่ตายไหมลุกขึ้นมาแล้ว กดไหมครับถ้าไม่ตายจะกดไหมไม่กดครับโอ้โหจังหวะนี้
<laughs>
กดดันสุดๆอุ้ยกดแล้วครับโอ้ไม่โดนโอ้โห
เฮ้ย โดนดิเฮ้ย
กดไม่โดนเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยครั้งแรกอะครั้งแรกครั้งแรกผมก็เล่นอย่างเงี้ยผมกดไม่เป็นเหมือนกันครั้งแรกมันกดผิดกดถูกเนี่ย
อย่างแรก
โอเค
เค โอครับ
สเกลครับถ้าไม่ตายไว้ตอนฉากสุดท้ายใช่ไหมเพื่อนโอ้โหแรงจัด
ปังเนี่ยเฮ้ยแรงจริงนะ
ไอตัวนี้เป็นท่าไม่ตายที่เท่เหมือนกันนะเพื่อน
ได้เพื่อน
ใช่ใช้ท่าไม่ตายที่เท่เท่เท่จัด
เออเพื่อนนี่ยิงไกลไปเลยไม่ต้องไปอยู่ใกล้มันหรอก
เออเออโดนโดนโอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหถอดหมวกด้วยโอ้ย เอียฟาดทีแม่ง
อืม
หลังเกือบขาด เออถ้าไม่ตายกดใช้ได้นะเพื่อนเดี๋ยวรอมันยืนก่อนรอมันยืนก่อนรอมันยืนก่อนนั่นแหละใช่แล้วครับโอ้โหอุ้ยอุ้ยเอาเรื่อง
ได้เพื่อน อื
เฮ้ยมึงเมื่อกี้มึงทำอะไรกูมึงฟันหลังกูใช่ไหม
ม <laughs>
มึงเจอวิญญาณกูหน่อยใช้วิญญาณนะไม่ใช่พลัง
อืม
เสียบแล้วครับแกอาร์มเมมโมรี่ครับ อุ้ยเท่เท่ไหมเพื่อน
เท่ว่ะ
อู้เท่จัด มับอื
กินไปเลยครับผม
เรียบร้อยครับ อันนี้เขาเรียกว่าในเรื่องเรียกว่าป่านะครับมันจะตัวไหนเนี่ยครับตัวที่ผมชอบลองมาจากดีเคทก็นี่เลยเอเทอร์นอลนะไม่ใช่ดิเบิลกูพูดผิดดับเบิลดับเบิลเฉพาะพระเอกเฉพาะพระเอกเออ
ดับเบิลครับ ครับ ดูก็ได้ครับ
นี่มันจะมีร่างสองตัวด้วยไหมเนี่ย
ตัวขาวดำครับ
เออกูเรียกร่างร่างแฟงเลยวะ
น้องแฝงครับ
ผมจะร่างแฟงนะครับเจอกับเอ่อซูมเอา วีหนึ่งเอาเรื่องเอ่อในเรื่องร่างนี้ถือว่าเท่มากเลยนะในเกมก็เท่นะมันจะเป็นเอ่อไดโนเสาร์อะนี่อันนี้เป็นฟิลิปนะมันจะเป็นฟิลิป
เต้ ครับ ฟิลิป
ใช่มันไม่ใช่ไอ้ทาโร่อะไรสักอย่างเนี่ยปลาเส้นไม่ใช่นะมันปลาเส้น
อืมปลาเส้น
อะไรพระเอกแม่งมีแต่ทาโร่หมดเลยเนี่ย
<laughs> ฮาโลปลาเส้นเออ
เออเนี่ย โชทาโร่เกนทาโร่เนี่ยหมดเลย ริวทาโร่อะเรียวทาโร่มีหมดเลยมีแต่ทาโร่เนี่ยพระเอกเรื่องนี้มีแต่ทาโร่หมด ไอ้ไอ้เอาเรื่องนะวีหนึ่ง เฮ้ย เอาอุ้ยอันนี้มันสามารถคว้างนี้ได้นะเพื่อน
นะฮะ
นี่เอาเรื่องอืมอุ้ยไม่โดนไม่โดน
อืม
นี่ดูนะถ้าไม่ตายครับปิดฉาก นี่มันจะเท่มากเลยโอ้โห ไดโนเสาร์นะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะครับ นี่เห็นไหมปากไดโนเสาร์เรื่องเออ กูชอบมากเลยแบบโคตรเท่อะเพื่อน
โคตรเท่เลยครับ
perfect ด้วยเอ้ยไม่ไม่ มา
วีหนึ่งถือสู้ไม่ได้ครับ
เออ
วีสามยังเก่งเลยครับ
เนี่ยเนี่ยมันสามารถโยนนี่ได้โยนโดนฟันแล้วเปล่าวะนี่
อืม
มาครับจังหวะนี้
เป็นหัวมังกรนะเลย
อืม นี่ อย่างนี้ปะเฮ้ยดีดีดี
ขอนี่เพื่อนจะ จะต่อเพื่อนจะต่อ
เออเอาเรื่อง
จะต่อไม่รอแล้วครับ
ปิดฉากด้วยถ้าไม่ตาย
เอาเลย
โอ้โหกันได้ว่ะ
เอาได้ไปเฮีย
อุ้ยเอาเรื่องอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูกูสามารถโยนได้
อืม
นี่กูชาร์จเลยกูชาร์จเลยมา จังหวะนี้ขอชาร์จแล้วก็โยนทีนึง ไม่โดนว่ะเฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เออโดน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 
เรียบร้อยครับผมทำไม่ตายเลย
เออปิดฉากฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้
ไม่ตาย
มันเอามันมันมากูตีนกูละมันกูตีนละวีหนึ่งกูตีนกูละ อ่าไม่โดน โอ้ยอ่ามาอย่างงี้ก็สวยสิครับเรียบร้อยกว่าจะใช้ได้เฮีย
เรียบร้อยครับ
กว่าจะใช้ได้ครับโอ้โหร่างนี้
มังกร
เป็นร่างนี้ที่ผมชอบนะครับ double ร่างนี้ครับ ชอบกว่า Extreme อีกนะ Extreme แบบมัน ไม่ไม่เท่เท่านี้เพราะว่าอันนี้เท่กว่าเยอะเลย
อืม ครับ
ครับแต่ไม่ใช่ร่างสุดยอดนะครับพี่อันนี้ร่างสุดยอดนะเพื่อนเอาพูดผิดเพื่อนเพื่อน
ครับ โอเค เย็ดโดแมงป่องอยู่แต่มืดแล้วนะ ขอโทษที่ผมพูดอะไรไม่ดีนะ ปากผมมันเสียอย่างเงี้ยแหละ
<laughs>
พูดอะไร <laughs>
ไปแล้วจังหวะนี้ มาดูซาซอสของเพื่อนผมมันจะเอาชนะตัวอะไรวะเนี่ย
เออ
กาเรนนะตัวนี้ชื่อกาเรนนะฮะ
เออ
เออ
กูโกงแล้วกูโกงแล้วเฮีย
ครอกอัพโอ้โหโคตรแรงเหี้ยหมดแล้ว แป๊บเดียวหลอดหลอดเลือดหมดอ่ะโอ้โหเอาเรื่องโอ้โห ฟันอีกทีน่าจะตายอ่ะเหี้ย มันโดดว่ะเพื่อนทำไง เพื่อนทำไงเพื่อนเพื่อนฟันต่อเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยโอเคโอ้ย
โอ้โหแม่ง
เจ๊
สงสัยผมต้องเธอถุยต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มบทระดับยากให้เพื่อนผมแล้วตอนนี้บทใช้บทระดับกลางนะกลัวเพื่อนผมเล่นไม่ได้นะ
<laughs> ถือ ได้ ครับผม
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นบทระดับยากให้เพื่อนแล้ว อี พี หน้าแล้วกันนะ อี พี หน้า
อี พี หน้าครับผม
อีพีหน้าแล้วกัน
อี พี หน้าเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
เออเออ เออเออเออ นี่เออเออเอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> มันเอาเรื่องไป
อืมเพื่อน
เพื่อนไหวไหมนัดสองเนี่ยโดนโดนมันยับเลยเอ้ยกดทำให้ตายได้นะ
เออ
เออกดทำให้ตายได้นะ
จะทำได้เพื่อน
เออ มันกดคืนสองแล้วเปล่าเพื่อนอย่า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 กดตัวนี้นะมันจะเร็ว
มาแล้วเพื่อนเรียบร้อย
เออเอาเรื่องว่ะ ซัดซอส
แต่ซอสครับผมไม่กล่องครับ
นี่ Rider String ความเร็วนะไรเดอร์เร็วเนี่ยเร็วมาก
เออ
ใช่ฟืดใช่ไหมเป้งมันยังรออยู่เลยไหมมันสโลว์
อืม
สวย เออ
เรียบร้อยครับผม
โอเคซาซอสของเอ่อพี่กายไม่ใช่ดิพี่พี่บ๊อบบ๊อบอาร์เธอร์ครับ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบบัตเตอร์ครับ
เฮ้ยยังอยู่เพื่อนยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เพื่อนยังอยู่ลองตายนะเพื่อนยังอยู่เพื่อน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 เลือดเหลือนิดเดียวเพื่อนฟันทีเดียวตายเลยฟันทีเดียวตายเลยเพื่อน
ไปเลยเพื่อนจัดไปเลยเพื่อน
มันมีปืนระวังมันมีปืนมันมีปืนสวยโอ้โหเอาเรื่อง
เรียบร้อยครับทันครับผมไปด้วยครับ
ตบมือให้เพื่อนหมดเลยครับ
งบน้อยแต่ร้อยนะครับ
เย้เอาเรื่องคำคมก็มาวะ